เจอกันอีกแล้วพี่ๆเพื่อนๆครีเอเตอร์ Facebook ทุกๆท่านนะคะเราก็มาคุยทั่วไปเกี่ยวกับครีเอเตอร์นะคะพี่ๆเพื่อนๆก็ยังถามกันเข้ามาว่าแบบไหนถึงจะสามารถผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหานะคะเราก็เคยทำคลิปเคยพูดไปแล้วยอดวิวแค่หลักสิบ ก็ผ่านยอดวิวแค่20ก็ผ่านนะคะเราไม่ต้องหายอดวิวเยอะๆตอนแรกนะคะตอนแรกขอให้มีผู้ติดตามแค่หลักพันขึ้นเราก็สามารถผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านการสร้างรายได้จากเนื้อหาของทาง Facebook ได้นะคะตอนที่เราผ่านเราก็เอาประสบการณ์จากเราที่ผ่านมายอดวิวของเราแค่10 12 20ผู้ติดตามของเราตอนนั้นแค่ 2,000 นะคะ 2,000 กว่าเองแต่ทำคลิปกับเนื้อหาก็คือเป็นตัวของเราเป็นเสียงของเราแม้แต่รูปภาพแม้แต่คลิปวิดีโอสิ่งต่างๆนานาก็จะเป็นของเราเท่านั้นนะคะก่อนที่เราจะได้รับเครื่องมือเน้นให้เป็นตัวตนของเราก่อนเหมือนที่เราเคยทำคลิปห้ามเอาเป็นสิ่งอื่นๆมาลงนะคะเน้นเป็นคลิปของเราตัวตนเสียงของเราคลิปวิดีโอทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นของเราอย่าเพิ่งเอาเสียงเพลงหรือเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆมาใส่นะคะเราเคยทำคลิปเคยพูดไปแล้วเราจะมีโอกาสที่จะได้ผ่านแล้วก็ได้รับเครื่องมือที่เร็วขึ้นและไม่มีโอกาสที่จะผิดในวันข้างหน้าก็จะไม่มีโอกาสที่จะผิดกฎผิดเกณฑ์นะคะตราบใดที่เรายังเอาเป็นต้นฉบับเป็นของเราเสียงของเรานะคะห้ามเอาพวกทุกสิ่งทุกอย่าง AI ก็ไม่ต้องพึ่งเอามาลงนะคะแม้แต่จะผ่านกฎผ่านเกณฑ์ผ่านการสร้างรายได้แล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างขึ้นมาด้วย AI ก็อาจจะไม่เกิดให้มีรายได้และจะไม่ได้เกิดให้มีรายได้ยุคนี้อาจจะเป็นยุคของ AI ก็จริงแต่นะคะแต่ในกฎเกณฑ์ของเขามันไม่สามารถที่จะมียอดเหรียญยอดเซนวิ่งนะคะจากคลิปที่ทำมาจาก AI ตอนนี้ทุกแพลตฟอร์มนะคะจะเหมือนกันแล้วการที่ทำอะไรจาก AI ไม่สามารถจะมีรายได้อาจจะไม่ได้ผิดบางคลิปก็อาจจะผิดนะคะผิดลิขสิทธิ์นะคะสิ่งที่เราเอามาจาก AI บางคลิปบางรูปภาพอาจจะผิดเราจะเป็นสั่งให้ AI เป็นคนสร้างให้ก็จริงแต่บางคลิปก็ติดลิขสิทธิ์นะคะเราต้องดูถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องเอามาใส่นะคะเพราะสิ่งไหนที่สร้างขึ้นมาจากโลกจินตนาการนะโลกจินตนาการพี่ๆเพื่อนๆอาจจะรู้จักนะคะโลกจินตนาการคือเราไปสั่งให้ AI สร้าง เราไม่ได้เป็นคนสร้างเราแค่เป็นคนคิดแต่ไม่ได้เป็นคนสร้างเราเป็นคนจินตนาการสั่งให้เขาสร้างแล้วเอามาลงไม่ได้ก่อให้เกิดให้มีรายได้นะคะเพื่อนๆอาจจะทุกแพลตฟอร์มแล้วนะคะการที่สร้างอะไรจาก AI ไม่สามารถก่อให้เหรียญเกิดมีรายได้นะคะก็เลยเน้นว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องให้เป็นสิ่งที่สมบูรณ์แบบเป็นสดก็เหมือนเรานี่แหละค่ะเป็นการแสดงเป็นการถ่ายคลิปถ่ายภาพเองอันนี้มันก็จะเกิดให้มีเหรียญขึ้นได้นะคะอาจจะเป็นรูปภาพอาจจะแต่งสวยจาก AI หรือจากอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ก่อให้เกิดให้มีรายได้แล้วนะคะยุคนี้สมัยนี้อาจจะเป็นยุคของ AI ก็จริงนะคะแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราไปสั่งให้ AI เป็นผู้สร้างแล้วเอามาลง สิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่นอนนิ่งไม่ได้วิ่งตามกลไกของยุคตามสมัยนะคะ ยุคอาจจะพัฒนาไป แต่ว่ากลไกของการตลาดของเขายังเป็นสิ่งอะไรที่ยึดมั่นในดั้งเดิมนะคะ ดั้งเดิมไม่ได้โกอินเตอร์ไปในสิ่งที่เขาพัฒนานะคะ บอกว่า AI เราไปทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คนก็อยากดูเยอะก็จริง แต่สิ่งนั้นมันไม่ได้ทำให้เรามีรายได้นะคะ ตอนนี้เริ่มจะมาทุกๆแพลตฟอร์มแล้วนะคะ สิ่งไหนที่สร้างมาจาก AI ไม่ก่อให้เกิดให้มีรายได้นะคะ ไม่จะรูปภาพวิดีโอข้อความอะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่จินตนาการขึ้นมาด้วย AI เราเป็นผู้สั่งแต่เขาเป็นผู้สร้าง เราเป็นผู้คิดเป็นผู้จินตนาแต่เขาเป็นผู้สร้างบางคลิปก็ติดลิขสิทธิ์บางคลิปวิดีโอก็ติดลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ได้ว่า AI สร้างแล้วไม่ได้ติดนะคะ ติดนะคะ เพราะ AI ก็ประมวลผลมาจากที่อื่นนะคะ ประมวลผลมาจากที่อื่นมาจากหลายหลายแอปหลายแพลตฟอร์มที่เขาสร้างสิ่งที่ออกมาขายบนแอปหลาย ๆ อย่างนะคะ บนโลกออนไลน์มันมีหลายอย่างที่เขาประมวลผลมาให้เรา เขาอาจจะเป็นคนที่ประมวลผลคนที่ผู้สร้างเขาก็ต้องมีลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ได้ว่า AI สร้างและไม่มีลิขสิทธิ์เราถึงเน้นว่าทุกสิ่งทุกอย่าง เน้นให้เป็น